อันนี้ให้ดูผมให้ดูคร่าวๆนะผมไม่ลงรายละเอียด ให้ดูว่าโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยคิดแบบนี้ นะครับจะละเอียดยิบแบบนี้เลยนะครับ ค่าต้นทุนเท่าไหร่ใช้ปริมาณเท่าไหร่ ค่ายิวเท่าไหร่ ต้นทุนต่อหน่วยต่อกรัมเท่าไหร่นะครับ เมนูจานนี้กี่บาท ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าพนักงานรวมแล้วเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันจะละเอียดยิบย่อยขนาดนี้นะครับ ให้เราเข้าใจในมาตรฐานเนาะ บางจุดเรายังไปไม่ถึงเราค่อยๆเดินไป ดูว่าตัวไหนเราทำได้หรือทำไม่ได้มันจะดีนะครับในระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะอันนี้ให้ดูตัวอย่างการทำต้นทุนเครื่องดื่มเนาะ ดูสิกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ย เราต้องรู้ต้นทุนเนี่ยต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยอาจจะที่เราไปทานกันแก้วละ 70-80 บาทเนี่ยต้นทุนอาจจะ10กว่าบาทก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่ถึง10บาทก็ได้นะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆอาจจะเป็นต้นทุน กาแฟคาปูชิโน่นะครับสักแก้วหนึ่งนะครับ อันนี้มาถึงคู่มือวิธีการทำอาหารนะครับ นี่ให้ดูว่า ถ้าผมเนี่ยไปเปิดร้านอาหารสักหนึ่งร้านนะครับผมต้องทำให้ได้ประมาณนี้นะครับ มีสูตรมีต้นทุนมีวิธีการทำแบบละเอียด นายก นายขอนายคอนายงอนายจอทำได้หมดทุกคน ดีไหม ถ้าคุณเปิดร้านแล้วคุณยังต้องเฝ้าร้านอยู่ทุกวันนี้นะ เรากำลังไปผิดทาง <laughs> ผมบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่ถ้าคุณเปิดร้านแล้วคุณจ้างลูกจ้างได้ เรากำลังไปสู่ถูกทาง คุณฝากคนอื่นได้แล้วก็คุณยังทำอาหารได้อร่อยเหมือนเดิมเร็วเหมือนเดิมแปลว่าคุณมาถูกทางร้านอาหารคุณจะยั่งยืนนะครับอันนี้เป็น ให้ดูเป็นคร่าวๆนะโอเควันนี้ผมให้ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อเป็นความรู้ชุดเริ่มต้นก่อนยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับต่อมานะครับเป็นการสร้าง SOP ด้านอาหาร SOP คืออะไรก็คือ Standard Operating Procedure ความหมายก็คือ จะทำยังไงให้คนทำอาหารจานนี้เหมือนกันทุกครั้ง เราเรียกว่า SOP นะครับ จะทำยังไงให้คนแกงเขียวหวานใส่ในเบนโตะโรงพยาบาลทำเหมือนกันทุกครั้ง หั่นผลไม้ยังไงให้มันเหมือนกันทุกครั้ง วันนี้ไม่เล็กวันนี้ไม่ใหญ่วันนี้สวยพรุ่งนี้ไม่ขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบสม่ำเสมอกันนะครับเราเรียกว่า SOP นะครับก็คือเหมือนคู่มือการทำอาหารนะครับให้มันสม่ำเสมอ SOP ทำได้หลายอย่างนะครับ SOP งานบริการ SOP วิธีการใช้ไมโครเวฟ SOP การดูแลลูกค้าที่จะเข้ามาลงทะเบียนผู้ป่วยได้หมดทุกอย่างนะครับนำไปปรับใช้ได้หมดนะครับอันนี้ให้ดูภาพรวม ในการทำสูตรอาหารในการทำอะไรเนี่ยเราต้องมีประมาณนี้ มีสูตรมีวัตถุดิบซื้อจากบริษัทไหนตลาดแม่ค้าคุณ A แม่ค้าคุณ B ซื้อ CP ซื้อเบทาโก ซื้อแมคโครนะครับ เพื่อที่เราจะได้กำหนดมาตรฐานได้ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับเป็นไอเดียนะครับสูตรมีทั้งแบบลงราคาไม่ลงราคา แบบปกปิดความลับ บางครั้งเราต้องการปกปิดความลับเนาะแบบไม่เปิดเผยข้อมูลสูตรเราเป็นสูตรลับทำเบเกอรี่อย่างเงี้ย สมมติว่าใช้ลูกจ้างชาวต่างด้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากให้เขาขโมยสูตรเราไปใช้นะหรือว่าทำน้ำพริกสูตรคุณแม่ฉันเนี่ย เด็ดมากเลยจะทำใส่กล่องขายอยู่แล้วอ่ะแต่จะไปจ้างคนนี้ทำอ่ะฉันไม่อยากให้คุณรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำสูตรแบบปกปิดไว้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางคุณภาพนะครับ ก็ เดี๋ยวในอนาคตโรงพยาบาลโซ่พิสัยค่อยพัฒนาไปสู่จุดที่มันเป็นแบบยั่งยืนขึ้นนะครับหรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆสามารถที่จะทำตามได้นะครับก็คือลักษณะคือ อกไก่หั่นแบบไหน ขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่จากบริษัทไหนเลยนะครับให้รู้ขนาดนี้เลยนะครับเป็นต้น คะน้าหั่นแบบไหนเส้นหมี่เป็นแบบไหนนะครับ เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับ ต่อมาเป็นตารางแม่ซอสนะอันนี้สำคัญมาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ เราไม่เหนื่อยไปตลอดชีวิต คือตัวนี้ สมมุติว่าเราเปิดร้านขายผัดไทย ร้านขายผัดซีอิ๊วเนี่ยผมทำซอสขึ้นมา1ซอสใช่ไหมครับใช้1กระบวย มีซอสเด็กสมบูรณ์มีน้ำปลาทิพรสมีภูเขาทองมีเด็กสมบูรณ์ปริมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้มีน้ำตาลมีพริกไทย เสร็จแล้วก็เอาไปให้ ใครทำก็ได้สาขา1สาขา2สาขา3สาขา4สาขา5นี่ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ แม่ซอสต่างๆมันจะกำหนด SOP กำหนดมาตรฐานได้ วันนี้คุณเข้าไปที่โลตัสในเมืองบึงกาฬ มีห้างไหมครับที่อำเภอบึงกาฬห้างอะไรครับ แมคโครโลตัสอะไรอีกครับบิ๊กซี บิ๊กซีโอเค วันนี้ผมไปทานอาหารร้านสเต็กร้านหนึ่งในโลตัสบึงกาฬเนาะ สมมติว่าเขามีอยู่ทุกจังหวัดเลย สูตรเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็จะจ้างใครมาก็ได้ที่เงินเดือนไม่ต้องสูง เขามีซอสพริกไทยซอสเกวี่ซอสต่างๆมานะครับก็คือความหมายคือ เขาจะขยายสาขาได้มากมายเลยเห็นไหมถ้าเขามีแม่ซอสต่างๆเขาจะแบบเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับมีโอกาสยั่งยืนมากกว่า ร้านอาหารในห้างกรุงเทพทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับ จ้างใครมาก็ได้ ทำครัวกลางแล้วก็เอาซอสมาส่งเอาเนื้อสัตว์มาส่งตัดตัดตัดแพ็คอุ่นเวฟแกงเสิร์ฟนะครับประมาณนี้สำเร็จได้เลยนะครับต่อมานะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับ อันนี้ถ้าเป็นผมใช้คำว่าในกรุงเทพแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะละเอียดสมมุติว่าทำผัดซีอิ๊วออกมาแล้วเนี่ยที่ในกรุงเทพร้านอาหารห้างหรือว่าโรงพยาบาลในกรุงเทพ ต้องตามไปตรวจสอบนะครับ ทางผมใช้คำถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจโภชนาการใช่ไหมครับ ที่กรุงเทพผมเคยทำงานร่วมกับโรงพยาบาลทางบำรุงราษฎร์ จะมีห้องหนึ่งเป็นโภชนาการเขาจะกำหนด ไม่ไข่ไม่นมไม่เห็ดไม่อะไรอย่างเงี้ยเอามาแปะให้เราตามครัวต่างๆนะครับ ออกมาก็จะเช็คหน้าตาก่อน ใช่ไหมใช่ไหมนู่นนี่แล้วก็ค่อยจะปล่อยอาหารออกไปตามวอร์ดผมใช้คำถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตามวอร์ดต่างๆนะครับ เล่าเรื่องโรงพยาบาลใหญ่ๆให้ฟังเนาะเขาก็จะมีครัวไทยครัวจีนครัวฝรั่งครัวยุโรปครัวอาหารเช้าครัวฮาลาลทุกอย่าง โรงครัวของเราเนี่ยต่อกันสักประมาณเกือบ10โรงครัว ต่อไปเห็นห้องล้างจานเราหรือยังครับ โอเคห้องล้างจานของเราก็ต่อกันไปอีกสักประมาณ5ห้อง10ห้อง แต่จะเป็นเครื่องสายพาน สมมุติว่าเบนโตะลงมาเนาะวางที่หน้าสายพานใช่ไหมครับสายพานก็จะ ฉีดน้ำ ฆ่าเชื้ออบร้อน เป่าแห้งน้ำยาเคลือบลินไดฆ่าเชื้อออกมาเรียงใส่ใช้ต่อขึ้นวอร์ดเลย ไม่มีการ ใช้ได้เลยเข้าใจผมเนาะ ใช้ต่อได้เลยทันทีและพร้อมทั้งสะอาดนู่นนี่นั่นน้ำร้อนจะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ90องศาขึ้นไปในการล้าง ชะล้างต่างๆเห็นไหมระบบมันเป็นอย่างนี้อันนี้มาถ่ายทอดให้ฟังว่า เราจะได้นึกภาพกันออกเนาะวันนี้เรายกระดับมาตรฐานไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินพาดูไลฟ์สดตรงใน Kitchen Studio และครัวนะครับ สำหรับให้ทางโรงพยาบาลอื่นคนอื่นดูให้เขาอิจฉาโรงพยาบาลโซ่พิสัยเลยว่าทำไมครัวสวยขนาดนี้ห้องล้างสวยขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นตารางตรวจเช็คนะครับเราต้องตรวจเช็คกันขนาดนี้นะครับทำอาหารออกมาจานนึงกว่าผู้ป่วยจะได้รับประทานนะครับไม่ง่ายนะครับสำหรับในส่วนกลางในกรุงเทพหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ สรุปสั้นๆก็คือSOP เนี่ยเป็นคู่มือการทำอาหารเนาะ SOC เนี่ยเป็นคู่มือการตรวจสอบนะครับ